คุณอาจจะได้เป็นเจ้าของลำโพง Sonus faber Olympica Nova ในราคาที่พิเศษจริงๆนะฮะ ถ้าเห็นราคาแล้วเนี่ย <laughs> อยากได้จริงๆนะเห็นราคาที่เราขึ้นให้เนี่ย
ใช่ครับ โอกาสพิเศษจริงๆครับซึ่งมันไม่ได้มีบ่อยมากสำหรับ Sonus faber นะครับสวัสดีครับ
อ่าฮะ ครับผม
ก่อนเข้าชมเนื้อหาในคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ให้ช่องของเราด้วยครับ
สำหรับแฟนๆของลำโพง Sonus faber ครับ วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกนะ เพราะว่าคุณอาจจะได้เป็นเจ้าของลำโพง Sonus faber Olympica Nova ในราคาที่พิเศษจริงๆนะฮะ ผมอยู่กับคุณณัฐพงษ์ คึมราชนะครับ วันนี้คุณณัฐพงษ์จะมาบอกข่าวดีครับ Olympica Nova
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อุ้ม ยิ้มยิ้มเพราะว่าอย่างที่บอกพี่อุ้มเกริ่นเรามีข่าวดีที่จะบอก Sonus faber เนี่ยจริงๆเขามีหลายซีรีส์
<laughs> อือฮึ ครับ มีรุ่นเยอะใช่ไหม
มีรุ่นเยอะนะครับผมจะไล่มาจากรุ่นเล็กนะปัจจุบันก็จะเป็นรุ่น Lumina
Lumina
แล้วต่อมาก็จะเป็น Sonetto จี ทู
จี ทู ครับ
นะครับแล้วก็จะมาขึ้นมาเป็น Olympica Nova
ครับผม
นะครับแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นซีรีส์ Heritage ซึ่งจะเป็นพวก
Heritage
Maxima หรือ Electra Meter
อ๋อ ครับ
ทรี นะครับแล้วก็ขยับขึ้นไป
อืม
Homemade ก็จะเป็น Serafino เป็น Amati นะครับแล้วก็ขึ้นไป
อืม ครับ
Series Reference ซึ่งก็ขยับขึ้นไปรุ่นใหญ่เลย
ขยับขึ้นไปอีกนะครับผม ทีนี้เนี่ย Olympica
Nova เป็นรุ่นกลางๆนะครับซึ่งซึ่งเราจะพูดถึงวันนี้เพราะว่า
Nova กลางๆ เราจะทำราคาพิเศษใช่ไหม
เราจะทำราคาพิเศษเนื่องจากมันจะมีซีรีส์ใหม่ซีรีส์ใหม่ออกมาทีนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษที่ลูกค้าที่ชื่นชอบแล้วก็สนใจใน
อือฮึ อืม สนใจ
Sonus faber
อือฮึ
ต้องการหาราคาพิเศษนะครับไม่ว่าท่านที่มี
ครับ
integrate อยู่แล้ว
อืม
หรือยังไม่มี
ครับ
ซึ่งเราจัดโปรโมชั่นพร้อม integrate Amp ในขณะเดียวกันถ้าลูกค้าที่มี integrate อยู่แล้ว
อืม
อยากจะได้ Sonus ไปใช้
อืม
วันนี้เดี๋ยวคุยกันนะครับเดี๋ยว
ได้ครับผม Olympica Nova เนี่ยจุดเด่นเขาคืออะไรครับ
ครับ ลักษณะการออกแบบของตู้ผมเรียกว่าเป็นเหมือนกับพินอะซึ่งอันนี้คือเขากำหนดออกมาแล้วว่ามันลด resonance ได้
ก่อนหน้านั้นเราก็จะเห็นเป็นทรงคล้ายๆ root เนาะ
ถูกครับ
ก็คือ root นี่ก็จะโค้งมาแบบสมมาตรกันแต่ว่าพอพินแบบนี้มันจะแบบเออดูแปลกมาปุ๊บแล้วมีหักมุมอะไรนะครับอืม
ใช่ครับ ถูกครับถูกครับ
เป็นการลด resonance ใช่ไหมครับ
ใช่ครับซึ่งจริงๆแล้ว Olympica Nova เนี่ยอ่าผมอาจจะไม่ได้พูดบ่อย
อืม ครับ
จริงๆมันตั้งได้สองแบบนะ
เหรอฮะ
ส่วนโค้งที่
ก็คือเอาไว้ข้างในกับข้างนอกเนี่ยเหรอสลับกันอ๋อครับ
ข้างในข้างนอกได้ครับแล้วแต่พื้นที่ของห้องอันนี้คือลักษณะพิเศษพิเศษหนึ่ง
อืม ครับ ครับ
นะครับ
แล้วก็ข้างหลังนี่
ร่องๆนี้คือเป็นช่องระบาย
อ๋อ
ช่องระบายอากาศ มาด้านหน้า
อืม
อันที่พิเศษเลยคือ tweeter ที่เป็นโดมผ้า
โดมผ้า
ซึ่งเสียงมันจะไม่กัดหู มันจะให้เสียงละมุนละไม แล้วก็พูดง่ายว่าความนุ่มนวลของเสียง
แล้วก็ดีไซน์ก็จะมีโลหะเนาะ
ใช่ครับ
เดินคิ้วเป็นคิ้วนะครับ
ครับ
แทรกไป วีเนียร์นี่จะมีอยู่สองกี่สีสองสี
อ่ามีสองสีครับก็จะมีสีวอลนัท
ครับ วอลนัท
และสีเวนเก้
เวนเก้คือตัวนี้
นะครับซึ่งอันนี้จริงๆแล้วเป็นลำโพงที่ผลิตในอิตาลีแท้ๆนะครับผลิตที่ในเมืองวิเซนซ่า
อ่า ครับผม
นะครับ
แล้วก็ตัว Olympica Nova ก็จะประกอบด้วยรุ่นอะไรครับ
อ่าจะมี Olympica Nova วัน
one
ทู
two
ทรี
three สามแล้วก็ห้าอือฮึ
และ ห้า นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นพี่รุ่นใหญ่สุด
ก็คือห้านี่ก็คืออยู่ข้างหลังปะคือตัวนี้คือตัวห้า
ใช่ครับ คือรุ่นห้า
อ๋อ ครับผม
ซึ่งก็จะมี สอง สีเหมือนกัน มีวอลนัทกับเวนเก้
กับเวนเก้เหมือนกันนะครับผม
นะครับขั้วต่อลำโพงก็ต่อได้แบบ bi-wire
อืม
นะครับ เป็น bi-wire
แล้วก็ผมจะเห็นมีมีป้ายนะบอกบอกถึงความเป็นอิตาเลียนแท้ๆนะ
ครับ ใช่ครับ
ความที่เอาโลหะมาขั้นขั้นขั้นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
จะทำให้ดูมันมีความเป็น modern
ถูก
นะทันสมัย
ครับผม
ขณะเดียวกันก็คงความคลาสสิกในสไตล์ของตัว Sonus Faber ไว้อยู่
ครับ แล้วก็ผมเสริมอีกนิดนึงมันจะมีเทคโนโลยีหนึ่งซึ่งซึ่งใช้เกือบทุกรุ่นของของ
อืมอืม ครับ
Sonus นะครับก็คือเป็น
ครับ
Stereo Ultraflex ก็คือการขจัดลมภายในตู้
อืม
มันจะทำให้เสียงเบสเนี่ย
อืม เคลียร์ใช่ไหมสะอาด
ใช่ครับสะอาดนะครับ
นะครับแล้วก็ลงได้ลึก
ลงได้ลึก
ตัวของเนี่ยฐานล่างนี่ก็ก็พิเศษเหมือนกันเนาะฐานยกขึ้นมาแล้วก็เป็น tiptoe
โท อ่าเป็นฐานยกมาแล้วก็ tiptoe แล้วก็ให้มาพร้อมกับตัวรอง
เป็นขา
tiptoe ด้วยครับก็ให้มาครบเลย
อ๋อโอเคครับก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานไป
เป็นอุปกรณ์มาตรฐานของ Sonus
ครับผมนะฮะ
นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะผมอาจจะไม่ได้ลงลึกรายละเอียดมากแต่อันนี้มันเป็นโอกาสพิเศษที่มันจะมีซีรีส์ใหม่
เออ อืมอืมอืม ครับ
มันก็เป็นโอกาสของลูกค้าที่รอ
อ่า
ที่กำลังจะเปลี่ยนลำโพง หรือกำลังมองหาลำโพง พร้อม Integrate Amp หรือพร้อม Pre Power
อือฮึ
คุณสามารถที่จะดูคลิปนี้ได้แล้วเนี่ยรีบตัดสินใจได้เลย
คือ คือซื้อ Sonus Faber นี่ดีอย่างนะ
ครับ
คือแต่ละรุ่นนะเขาก็จะมีเอ่อเขาเรียกความโดดเด่นเฉพาะตัวของเขาไป
ถูกครับ
แนวเสียงของเขาไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสนใจตัว
ใช่ครับ
Olympica Nova
ซึ่งจะมี Nova วัน
อ่า
Nova ทู Nova ทรี แล้วก็ Nova ไฟว์
แล้วก็ ไฟว์นะครับ
มี ห้า รุ่น แล้วก็มี สอง สี
อืม
นะครับ
ไปฟังได้ที่สำนักงานใหญ่
รัชดา
รัชดา ซี ดี ซี
ซี ดี ซีก็ที่นี้
แล้วก็ แล้วก็บูมิเตอร์
บูมิเตอร์
ก็ที่ฟอร์จูนนะครับผม
นะครับ ที่ฟอร์จูนนะครับ
เอาง่ายๆว่าถ้าเห็นราคาแล้วเนี่ย <laughs> อยากได้จริงๆนะเห็นราคาที่เราขึ้นให้เนี่ย
ใช่ครับ โอกาสพิเศษจริงๆครับซึ่งมันไม่ได้มีบ่อยมากสำหรับ
เออฮะ ครับผม
Sonus Faber นะครับ
และเป็นของใหม่ทุกตัว
เป็นของใหม่ทุกตัว
อืมครับผม
นะครับ นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับที่เป็นแฟนๆของ Sonus Faber นะฮะพลาดไม่ได้นะฮะยังไงเนี่ยเล็งๆ Olympica Nova ไว้นะครับก็มาดูได้คือบางคนเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับกับชื่อแต่ว่ายังไม่เคยได้ฟังเสียง
ไม่เคยได้ฟัง
อยากให้มาลองฟังก่อนแล้วจะพบว่ารุ่นนี้มันจะมีความพิเศษแตกต่างออกไป
ครับผม ทีนี้พี่อุ้มนิดนึง
อืม
ของ
ครับ
ของใหม่แล้วก็มีแต่ว่าเหลือน้อยเต็มที
อ่า อ่า
นะครับในค่ะ demo demo ก็ลองคุยกันดู
ครับผมนะฮะ
นะครับ
ก็ เอาง่ายๆนะ มีอะไรก็ติดต่อมา นะครับที่ทางฮอตไลน์ของ
ได้ครับได้ครับ
ของ เคเอส
หน้าเพจ Facebook ของเคสเอง
ได้เลยนะครับ
นะครับสาขา ที่ Fortune Blue Meter สาขารัชดาสำนักงานใหญ่แล้วก็ที่
อืม ครับ
ซี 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 แห่งนี้
อืมโอกาสอย่างนี้นะครับ รีบจับจองนะครับเป็นเจ้าของ
ต้องรีบครับต้องรีบ
Sonus Faber ในราคาพิเศษนี่ หาโอกาสได้ยากจริงๆนะครับผม
ใช่ครับ
ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณณัฐพงศ์นะฮะที่มา
ครับผม
บอกข่าวสำหรับคุณผู้ชมเราครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับพี่บุ๊คครับสวัสดีครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบเนื้อหาและคลิปดีๆแบบนี้โปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะครับ
สัมผัส ทุกตอนโน้ตรับรู้ทุกความรู้สึก มามาเที่ยวงาน บี โอ วี ไอ เอ็ม โชว์สองพันยี่สิบห้า ให้ไฟแค่มีทัช ให้ไฟโชว์สุด คูลฟินกับสุดยอดไม่ไฟที่สัมผัสได้จริงเด้อ ที่สุดแห่งเครื่องเสียงและภาพให้คุณต้องถึงจริงๆนะเนี่ยเสียงคงชัดทุกทุกมิติเบสแน่นลึกเข้าถึงจิตวิญญาณเพลงของแท้ต้องฟังให้ช่ำ ฟังให้ช่ำ ฟังให้ช่ำเอาวันที่หกถึงแปดมิถุนายนนี้ชวนให้มาสัมผัสประสบการณ์ใหม่พบความจริงที่แท้ทรูและมาจิบกาแฟ chit chat กับคนคอเดียวกันนะเออ ตาวันที่บางกอกแมริออตควีนปาสุขุมวิทยี่สิบสองโรงแรมหรูใจกลางเมืองพร้อมจะเป็นทุกไฮไลท์ ให้ไฟแค่มีทัช